สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับหลินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแปลงโฉมเสื้อกัน จากเสื้อเชิ้ตธรรมดาให้ออกมาเป็นแฟชั่นสุดชิคอย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เสื้อเชิ้ตของเราพร้อมแล้วนะคะ หลินก็จะจัดการตัดแขนออกค่ะ หลังจากตัดแขนออกแล้วนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือเลาะกระเป๋าออกนะจ๊ะลุยค่ะ เลาะกระเป๋าทั้งสองข้างออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดทรงเสื้อในแบบที่เราจินตนาการเอาไว้นะคะ เดี๋ยวหลินจะติดกระดุมแบบนี้ไปก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะจับเทียบเทียบเคียงเคียงให้เสื้อมีความเท่ากันนะคะ หลินมีความรู้สึกว่าหลินอยากได้แบบ นี่เฉียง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 อารมณ์แบบเฉียงเฉียงแฟชั่นอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากตัดเฉียงเฉียง เอาตามทรงที่หลินจินตนาการไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลินก็จะตัดเอาความยาวให้เท่ากับตัวของหลิน ซึ่งความยาวที่หลินเอาออกนั้นก็คือประมาณ เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้วโดยประมาณนะคะที่เสื้อเป็นกระดุมแบบนี้นะคะ
ด้วยความ
เราสามารถเอาเข้าให้พอดีตัวของเราเลย เสื้อตัวนี้ก็คือจะรัดรูปกับหลินพอดีเป๊ะ หลินก็นำมาเป็นแพทเทิร์นในการวัดแล้วก็ตัดค่ะ หลังจากวัดตัดเรียบร้อยแล้วนะคะหลินก็จะพับด้านถูกเข้าหากันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเย็บมุมนี้นะคะ เย็บติดกันไปก่อนจ้า หลินใช้จากกระเป๋าในการเย็บนะคะ วาร์ปมาที่ชั้นเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปหลินก็จะเย็บริมนะคะ เย็บบริเวณชายเสื้อนะคะ เย็บตามความยาวเลย เย็บทีละฝั่งทีละด้านนะคะ หลังจาก เย็บชายเสื้อเสร็จหลินก็จะขยับขึ้นมาเย็บด้านบน เย็บเก็บริมให้เรียบร้อยนะคะ เย็บออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับด้านถูกเข้าหากัน แล้วก็จัดการเย็บอีกมุมให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ในส่วนของตัวเสื้อแล้วเราก็จะมาลองว่าพอดีกับตัวเราหรือเปล่า สวดทรงได้หรือเปล่านะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงคอไหม มันมีความแบบไม่เหมือนกัน หลินก็เลยคิดขึ้นมาได้ในทันทีว่าหลินจะต้องมัดแล้วค่อยติดกระดุมค่ะ ก็คือผูกแบบนี้ แล้วก็เอากระดุมขึ้นมาติดกับรังดุม เห็นไหม ก็จะเป็นดีเทลเก๋ๆไปอีกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ในส่วนของตัวเสื้อนั้นหลินก็ได้เย็บเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาจัดการในส่วนของแขนค่ะ หลินจะทำแขนบานๆใหญ่ๆนะคะ เสื้อในจินตนาการหลินเป็นแบบนี้ หลินก็เลยจะตัดเอาแขนทั้งสองข้างมารวมกันค่ะ ความยาวของแขนก็คือหลินกะเอาเลย หลินจะใช้ตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการ DIY เสื้อผ้าตัวเองใส่ทุกครั้งนะคะ เพราะความเป็นหุ่นหมากระเป๋านี่แหละค่ะ ตัวเองตัดเองก็เลยจะใส่พอดีที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาด้านถูกของเสื้อนะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ ไปต่อเลยนะ ไปต่อเลย แล้วก็จะจัดการเย็บทั้งสองข้างเข้ากันนะคะ เพื่อให้เป็นหนึ่งแขน เอาสองแขนมารวมเป็นหนึ่งนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นหลินก็จะหันด้านนี้นะคะ มาเย็บเพื่อที่จะทำแบบว่าแขนยุ้มๆอะค่ะ เย็บเพื่อดึงลูดระบายนะคะ อันนี้ก็คือเย็บเสร็จแล้วจะเย็บแค่เส้นเดียวเนาะ แล้วก็สะกิดเส้นด้ายออกมา แล้วก็ลูดลูดนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้มีทฤษฎีใดๆ หลินทำไปตามจินตนาการและตามความเข้าใจตามความง่ายของหลินนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องสักเท่าไหร่วิธีการเย็บลูดระบายของหลิน หลังจากที่รูดๆดูพอเป็นทรงนะคะ หลินก็จะนำไปวัดกับแขนเสื้อจริงๆที่หลินตัดเอาไว้แล้วเนาะ ก็คือถ้ามันเล็กไปก็จะขยายออกแบบนี้ค่ะ ให้มันพอดีกับแขน เวลาที่เราเย็บติดจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เมื่อเราได้พอดีแล้ว หลินจะบอกว่าก็เราก็จะเย็บเก็บขอบนะคะ เย็บริมด้านนี้ แล้วก็ไปเย็บทับรุ่นระบายอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือเย็บขอบเย็บริมแขนเรียบร้อยแล้ว เย็บรูดระบายทับอีกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเย็บมุมนี้ให้ติดกันนะคะ เย็บเสร็จแล้วออกมาเป็นแขนเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างจะเป็นขั้นตอนโดยย่อๆหน่อยนะคะ ได้เสื้อแล้วได้แขนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปหลินจะนำแขนและเสื้อของหลินมาประกอบเข้าด้วยกันค่ะ ก็คือจะกลับผ้าด้านผิดออกมาทั้งตัวเสื้อแล้วก็แขนเสื้อนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้เข็มหมุดในการกลัด เราจะใช้ตะเข็บนะคะ เราจะเอามุมตะเข็บตรงเนี้ยให้เขาตรงกันนะคะ ระหว่างตะเข็บเสื้อกับตะเข็บแขนเสื้อ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดค่ะ หลังจากกัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะค่อยๆเย็บไปนะคะ ในขั้นตอนนี้ เราก็เย็บไปตามจินตนาการเย็บไปตามภาษาของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ before after มีแขนแล้วหนึ่งข้างนะคะ จริงๆหลินก็ชอบนะ แบบนี้หลินว่ามันก็โอเคแล้ว แต่ว่าคนข้างๆบอกว่าเหมือนจะโป๊ไปเลย โป๊ยังไงนมไม่เห็นจะมี ก็เลยจะไปทำแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็คือผ้าเรายังเหลืออยู่เราสามารถทำแขนได้ ส่วนนี้คือส่วนชายเสื้อที่หลินตัดออกไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจินตนาการอยู่ว่าฉันจะทำอะไรยังไงประมาณไหนนะ อารมณ์ตอนนั้นคือนั่งคิดอยู่นะคะ การ DIY เสื้อผ้าใส่ในแต่ละครั้งของหลินนะคะ ก็คือจะจินตนาการและแก้ไขสถานการณ์ไปณเวลานั้นเลย คือไม่ได้มีแบบอะไรในหัวที่มันตายตัวนะคะ คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าจะทำอะไรยังไง หลินก็จะตัดบริเวณรังดุมออกนะคะ แล้วก็ตัดพับอย่างนี้ แล้วก็ตัดครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าจะเป็นแขนส่วนข้างหน้าข้างหลังมาผูกกันเป็นโบแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ทั้งสองส่วนแล้วหลินก็จะจัดการเย็บริมในส่วนที่ไม่มีริมเห็นไหม ก็คืออันนี้เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกมุมนะคะ เย็บขอบเย็บริมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาประกอบเข้ากับตัวเสื้อของเราค่ะ ตอนแรกหลินก็ไม่คิดนะคะว่าชายเสื้อจะได้แขนอีกข้างพอดีเลยแบบที่ไม่ต้องไปตัดอะไรให้มันวุ่นวายมากมายมากเรื่องนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทรงของชายเสื้อเลย <laughs> การเปลี่ยนโฉมเสื้อก็คือการแปลงการดัดแปลงไปตามเนื้อผ้าที่เรามีนะคะ ก็คือมันก็ออกมาแบบเก๋มากอะหลิน ตอนแรกหลินไม่ได้มีอยู่ในหัวเลยนะคะ ในส่วนของชายเสื้อมาเย็บแขนเนี่ยจริงๆ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลยเห็นไหม แค่ตัดแบ่งครึ่งแล้วมาเย็บติดก็ได้แขนแล้วจ้า เก๋ไปอีกค่ะ <laughs> ปรบมือให้กับการทำมั่วแต่ว่าได้แขนเสื้อสุดเก๋อีกข้างหนึ่งนะคะ วันนี้เราไม่ได้ต้องการให้แขนเสื้อทั้งสองข้างเราเหมือนกันนะคะ มันคือแฟชั่นค่ะ มองให้เป็นแฟชั่น ขั้นตอนการใส่เสื้อก็จะใส่แบบนี้นะคะ อีกแขนข้างหนึ่งก็คือสวมเข้าไปได้เลย อีกแขนข้างหนึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ในการผูกเอาแล้วก็มาติดกระดุมก่อนนะคะ กระดุมควรติดเม็ดที่สองก่อน เพราะว่าเม็ดแรกมันไม่เข้าที่ไม่เข้าทางก็ต้องใช้การผูกแล้วก็ค่อยติดก็จะได้แบบ เอ้ย มันก็คือเป็นไอเดียของการปรับแต่งของการเปลี่ยนแปลงให้เข้ารูปเข้าร่าง ทำยังไงก็ได้ที่จะให้ฉันได้เสื้อนะคะ อันนี้คือสิ่งที่หลินคิดตลอดเวลาทุกครั้งที่หลิน DIY ฉัน DIY เสื้อ ฉันจะต้องได้เสื้อ จะดัดแปลงยังไงก็แล้วแต่ฉันพร้อมที่จะแก้ไข แล้วมันก็จะได้ดีเทลที่แบบแตกต่างไม่เหมือนใครในโลกเลยค่ะ สำหรับใครที่มีเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆ อยากนำมาดัดแปลงใหม่ลองเอาแบบหลินไปพิจารณาดูนะคะ หลินว่ามันก็เก๋ดีนะ เราก็ใช้ช่วงตัวของเราเนี่ยเป็นบรรทัดฐานในการวัดแล้วก็ตัดนะคะ จริงๆใครไม่มีจักรก็เย็บมือได้นะคะ มีความพันแขนเป็นสายเดี่ยวได้ด้วยเป็นไงล่ะ ภูมิใจนำเสนอสุดๆเลยจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้หลินนะคะ ฝากกด subscribe ช่องชะนีอยากสวยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย